ครูให้จัดกลุ่มสามคนเนี่ยจะหมดค่าวิชาครูแล้วเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะหนูนุ่นอาร์ตอยู่ด้วยกันค่ะส่วนดะเนี่ยไปอยู่สองคนหลังค่ะครู
โอ้ไม่เอาครูครับทำสี่คนได้ป่ะครับ
The Get to Ring คุณคือจุดอ่อน
ดูด้วยครับเนี่ย
เอาล่ะก็มาถึงวันนี้เนี่ยที่ใครคนหนึ่งเนี่ยจะต้องถูกกำจัดออกจากกลุ่มแต่กติกาง่ายๆเลย เราก็แค่โหวตแล้วก็ลงคะแนนเสียงคนคนนั้นอ่ะเขียนชื่อลงบนกระดาษ ที่ได้รับทุกคนเลย อ่ะเริ่มที่คุณนุ่นค่ะ
เราเลือก ดะ
เฮ้ย
จริงๆฉันก็ไม่ได้อะไรกับแกหรอกนะดะแต่แบบหลังๆแกก็พัฒนาการดีขึ้นบ้างแต่บางทีก็เป็นตัวถ่วงว่ะแกคงเข้าใจฉันเนาะ
เออไม่เป็นไรแต่ฉันจำไว้นุ่น
คนต่อไปก็คือคุณอาร์ตค่ะ
เราโหวตว่า นุ่น
เอ้า
เฮ้ยอย่าโกรธเราเลยนะเว้ยแต่แบบบางทีแกก็ชอบแบบผัดวันประกันพรุ่งอะ
เฮ้ย
เราก็เลยแบบ คิดว่าแกคือจุดอ่อน
คนต่อไปก็คือ คุณดะค่ะ
ฉันโหวตแกละฝน
ฮะ
เอ๊ะทำตัวเป็นพิธีกรมีสิทธิประโยชน์กว่าคนอื่นมันไม่ใช่ มันไม่ได้
อ่ะมันก็ต้องมีพิธีกรสิแล้วใครจะเป็นคนนำล่ะ
ใช่
เออไม่เป็นไรหรอกเขายังไงอ่ะฉันก็โหวตแกออกไปด่ะ ออกไปเลยแกแหละ ออกไป
ไอ้ดาออก
ออกไป
ออกไปเลย
ออกไปอยู่ข้าง
ครูให้จัดกลุ่มสามคนเนี่ยจะหมดค่าวิชาครูแล้วเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะหนูนุ่นอาร์ตอยู่ด้วยกันค่ะส่วนดะเนี่ยไปอยู่สองคนหลังค่ะครู
โอ้ไม่เอาครูครับทำสี่คนได้ป่ะครับ
The Get to Ring คุณคือจุดอ่อน
ดูด้วยครับเนี่ย
ไปนั่ง
ไปเลย
ดูว่า
มึงดะ
ครับ
จะอยู่คนเดียวปะล่ะเรื่องมากนักหนา
โอ้ทำสามคนก็ได้ครับครู
ครูจะสอนแล้วเนี่ยน่ะไปนั่ง
ค่ะครูค่ะค่ะ
อย่างนี้มันได้ไปปลูกผักชีเราปลูกถั่วงอกใช่ปะ
ใช่
แล้วครูขอบอกนักเรียนทุกคนนะเลิกดูรายการเรียลิตี้พอดูแล้วมันก็เรื่องเยอะเนี่ยจัดกลุ่มแค่นี้เองนี่ม ห้าเองถ้าเข้ามาหาอะไรไม่ไม่จัดกลุ่มข้ามคืนเลยเหรอพูดพร้อมกันกอไก่ ขอไข่ ต้องพูดเพราะว่าเราต้องโยงคำพวกนี้เข้ากับเพลงไก่ไก่ ก็เอ๋ยกอไก่ขอไก่นายเรา ของเราออกไปข้าวนา คนมือขาวพอแล้วครับข้าวตา ใหญ่ก็ต่อจานไหนที่ไป
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า